สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพฤหัสที่ 9 กรกฎาคมนะคะสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.70 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,157.85 นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,146 ถึง 1,164 เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,157 ราคาทองคำในช่วงแรกลงไปทำจุดต่ำสุดระหว่างวันที่ 1,146 ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นนะคะ เมื่อเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง แล้วก็เงินยูโรกลับมาแข็งค่าขึ้น เมื่อนักลงทุนมีความหวังในเชิงบวกต่อการประชุมผู้นำยูโรโซนที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการตกลงกันได้ระหว่างกรีซกับเจ้าหนี้นะคะ แล้วก็มองว่าวิกฤตหนี้ของกรีซอาจจะอยู่ในวงจำกัด นอกจากนี้นักลงทุนก็จับตาดูการร่วงลงของตลาดหุ้นจีนนะคะ ส่วนรายงานผลการประชุม FOMC ที่ประชุมไปเมื่อวันที่ 16-17 มิถุนายน ไม่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำนะคะ ในรายงานก็ระบุว่าเฟดต้องการจะเห็นสัญญาณมากยิ่งขึ้นที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีความแข็งแกร่งก่อนที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ส่วนประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกนะคะ ก็กล่าวว่าเฟดมีแนวโน้มจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้แต่เฟดควรจะทำก็ต่อเมื่อมีสัญญาณที่ชัดเจนว่าอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐนี่ จะปรับขึ้นเข้าใกล้ระดับเป้าหมายที่ 2% ส่วนเรื่องของประเด็นกรีซนะคะ กรีซก็ได้ยื่นขอเงินกู้ระยะ 3 ปีอย่างเป็นทางการต่อสหภาพยุโรปแล้วเมื่อวานนี้ขณะที่ตลาดหุ้นจีนก็ร่วงลงนะคะ ตลาดหุ้นจีนร่วงลงไปกว่า 7% นะคะ เมื่อช่วงเช้าแต่ดีดกลับขึ้นมาได้เล็กน้อย แล้วก็ปิดลดลงไปกว่าต่ำกว่า 6 มากกว่า 6% นะคะ โดย มีการกลต.จีนก็เตือนนักลงทุนที่อยู่ในภาวะตื่นตระหนกนะคะ ขณะที่ทางบริษัทหลายแห่ง ในตลาดหลักทรัพย์จีนก็ยื่นขอระงับการซื้อขายหุ้นนะคะ เมื่อวานนี้กองทุน SPDR ก็ขายทองออกไป 0.28 ตันนะคะ แล้วก็ข่าวอื่นๆนะคะ ในตลาดนิวยอร์กก็มีเกิด เหตุขัดข้องทางเทคนิคนะคะ ที่ทำให้ตลาดนิวยอร์กต้องหยุดการซื้อขายชั่วคราวเมื่อคืนนี้ แล้วก็สต็อกน้ำมันดิบสหรัฐนะคะ ก็เพิ่มขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะคะ ยอดสต็อกน้ำมันก็บวกเพิ่มขึ้นมา 0.4 ล้านบาร์เรลนะคะ อันนี้ก็ผิดคาดนะคะว่าจะลดลง 0.6 ล้านบาร์เรล ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ภาพกราฟราย 240 นาทีหลังก็มีการ rebound ขึ้นไปได้หลังจากที่ RSI อยู่ในเขต Oversold นะคะ แต่ราคายังไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณเส้น Moving Average 34 ขึ้นไปได้นะคะ ก็แนะนำให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ มองว่าในช่วงนี้ก็จะยังแกว่ง sideway อยู่ แนวรับมีที่ 1,150 แล้วก็ 1,146 แนวต้านที่ 1,164 แล้วก็ 1,170 ส่วนตลาดหุ้นนิวยอร์กก็ปิดลดลงไป 261.49 จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบใน NYMEX ร่วงลง 0.68 เหรียญนะคะ ราคาเบรนท์เพิ่มขึ้น 0.2 เหรียญ เงินบาทอ่อนค่าลง เงินบาทยังอยู่ในระดับที่อ่อนค่านะคะ ปิดไปที่ 33.95 เงินยูโรก็แข็งค่าขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ ส่วนดัชนีดอลลาร์ก็ ปิดปรับตัวลดลงไปนะคะ ปิดที่ 96.29 ลดลงไป 0.57 จุดนะคะ SPDR ก็ขายทองออกมาเล็กน้อย 0.28 ตันนะคะ ส่วนเบรนท์นะคะ ภาพกราฟทางเทคนิคราย 120 นาทีราคาก็ดีดตัวขึ้นจากจุดต่ำสุด แต่ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณเส้น Moving Average 34 ได้นะคะ ในช่วงนี้คาดว่าจะแกว่ง sideway แนะนำให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ 58.0 แล้วก็ 59.0 ส่วนแนวรับมีที่ 56.0 แล้วก็ 55.5 นะคะ ในตลาดน้ำมันเนี่ย ราคาน้ำมันก็ยังได้รับแรงกดดันจากสต็อกน้ำมันดิบที่เพิ่มขึ้นเกินคาดนะคะ แล้วก็มีเรื่องอิหร่านนะคะ ที่จะทำข้อตกลงนิวเคลียร์ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้อิหร่านส่งออกน้ำมันดิบได้ก็สต็อกน้ำมันก็จะยังเพิ่มขึ้นอยู่นะคะ ส่วนดัชนี Dollar Index ภาพกราฟราย 60 นาที ราคาปรับขึ้นทำ new high อีกครั้ง แต่ MACD ไม่เกิด new high แล้วก็ RSI อยู่ในเขต overbought นะคะ ก็ทำให้มีการอ่อนตัวลงมานะคะ แนะนำให้ trading ในกรอบนะคะ แนวรับมีที่ 96.1 แล้วก็ 96.0 แนวต้านมีที่ 96.7 แล้วก็ 96.9 ส่วนภาพเทคนิคของ USD N15 นะคะ ในราย 60 นาทีนะคะ ก็ break out ออกจากกรอบความเคลื่อนไหว sideway แต่ RSI อยู่ในเขต overbought นะคะทำให้มีการอ่อนตัวลงมาและแล้วก็นักลงทุนแนะนำนักลงทุน trading long เมื่ออ่อนตัวนะคะ แนวต้านมีที่ 34.1 แล้วก็ 34.2 แนวรับมีที่ 33.9 แล้วก็ 33.7 เมื่อวานนี้เยนปรับตัวขึ้นสู่ระดับสูงสุดในรอบ 7 สัปดาห์นะคะ เมื่อเทียบกับดอลลาร์นะคะ เนื่องจากว่านักลงทุนเข้าซื้อเยน ซึ่งถือเป็นสกุลเงินปลอดภัยนะคะ โดยนักลงทุนมีความวิตกต่อการทรุดตัวลงของตลาดหุ้นจีน แล้วก็วิกฤตหนี้ของกรีซ ส่วนเซ็ต50นะคะเซ็ต50เมื่อวานนี้ ทำ new low อีกครั้งนะคะ แต่ low ของ MACD และ RSI ยกขึ้นแสดงสัญญาณ bullish divergence เล็กๆ ที่อาจไม่มีนัยสำคัญสำหรับการ rebound อย่างไรก็ตามหากดัชนียังคงอ่อนตัวลงต่อ ในขณะที่ MACD และ RSI ยังคงรักษาสัญญาณ bullish divergence ไว้ได้จะเป็นสัญญาณเบื้องต้นสำหรับการทรงตัวของดัชนีเพื่อรอการ rebound อย่างเร็วในสัปดาห์หน้า ก็แนะนำให้เก็งกำไรในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ 968 แล้วก็ 975 แนวรับมีที่ 955 แล้วก็ 950 นะคะ เมื่อวานจีนก็สั่งเพิ่ม margin นะคะ แล้วก็มีการระงับขาย หุ้นครึ่งตลาดนะคะ แล้วก็ มีขณะที่มีอีกหลายมาตรการนะคะ แต่ก็ไม่ทำให้ดัชนีปรับตัวขึ้นมาได้ แล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นในเอเชียหลายๆ ตลาดเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ ส่วนในตลาดหุ้นไทยเอง ก็มีเรื่องของการปรับลดประมาณการ ตัวปตท.สผ.แล้วก็ปตท.นะคะ ซึ่งก็ฉุดหุ้นกลุ่มพลังงานทำให้เซ็ต50เนี่ยร่วงลงทำ new low ทำ low ใหม่นะคะ วันนี้ก็ยังไม่คาดหวังการ rebound ส่วนเซ็ต50ซีรีส์ U15 นะคะ ก็ร่วงลงทำ new low แต่ MACD และ RSI แสดงสัญญาณ bullish divergence เล็กๆ เช่นเดียวกับในเซ็ต50นะคะ โดยกลุ่มแท่งเทียนช่วงปลายตลาดแสดงถึงการทำ cover short ในวันมากกว่าจะเป็นสัญญาณการกลับตัวแบบ hammer ในขณะที่กรอบ Channel ขาลงระยะสั้นยังคงกดอยู่จึงมีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวต่อเนื่อง แต่ควรจับตาสัญญาณเบื้องต้นสำหรับการ rebound นะคะ จากการรักษาสัญญาณ bullish divergence ใน MACD และหรือ RSI เทรดแล้วก็แนะนำให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ 952 แล้วก็ 957 แนวรับมีที่ 938 แล้วก็ 930 ส่วนตัว Single Stock นะคะ BLAND U15 ยังคงทรงตัวทดสอบกรอบล่างของ Channel แต่ MACD และ RSI ที่ปรับขึ้นเนี่ยเริ่มอ่อนกำลังลงจึงควรจับตาการแกว่งตัวต่อไป โดยควรรอสัญญาณยืนยันการเลือกทิศทางก่อนเปิดสถานะ แนะนำให้ long นะคะ แต่ถ้าหลุดบาท 51 ให้เปลี่ยนเป็น trading short แนวต้านมีที่บาท 60 แล้วก็บาท 69 แนวรับมีที่บาท 52 แล้วก็บาท 49 ส่วน True U15 นะคะ แกว่งผันผวน sideway ในกรอบเดิม โดยการ breakout ดูไม่มีนัยสำคัญ และอาจเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบสามเหลี่ยมรูปใหม่ ในขณะที่ MACD และ RSI แม้มีการปรับขึ้นแต่โดยรวมยังอยู่ในลักษณะทรงตัว รอการเลือกทิศทางจึงทำให้แนวโน้มไม่มีความชัดเจน โดยยังมีโอกาสที่ราคาจะดีดขึ้นพ้นขาลงมากๆพอ ดีดขึ้นพ้นขาลงมากพอๆกับการดิ่งลงทดสอบ low เดิม แนะนำว่า follow short ถ้าหลุด 11.25 บาท และ follow long ถ้าผ่าน 11.70 บาท แนวต้านมีที่ 11.70 บาท แล้วก็ 11.95 บาท แนวรับ 11.25 บาท แล้วก็ 10.85 บาท ส่วนข่าวก็มีสบน.เผยหนี้สาธารณะคงค้างณ 31 พฤษภาอยู่ที่ 42.58 ของ GDP นะคะ คิดเป็นเงินทั้งสิ้น 5.687 ล้านล้านบาท ลดลงจากเดือนก่อน 8.87 หมื่นล้านบาท โดยเป็นหนี้ระยะยาว 97.4% ทั้งนี้เป็นแล้วก็เป็นหนี้ต่างประเทศเพียง 5.87% เท่านั้นนะคะ ส่วนปตท.แล้วก็ปตท.สผ.นะคะ ทางด้าน โบรกเกอร์เอเชียพลัสก็มีการ preview ผลประกอบการของทั้งสองบริษัทนะคะ ว่าจะปรับตัวลดลงค่อนข้างมาก คาดว่ากำไรสุทธิของปตท.สผ.ในไตรมาสที่ 2 จะอยู่ที่ 618 ล้านบาทนะคะ ทำให้กำไรสุทธิทั้งปีลดลง 36,000 ล้านบาท เหลือ 20,000 ล้านบาทนะคะ เนื่องจากว่ามีการบันทึกขาดทุน แล้วก็ปริมาณการขายที่ต่ำกว่าคาดนะคะ มีการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ